รีวิวหนังใหม่ชื่อเรื่อง แมนดาลอเรียนและโกรกู การเดินทางของแมนดาลอเรียนและโกรกู บทนำ เสียงดนตรีแนวอวกาศค่อยๆ ดังขึ้นช้าๆ ภาพดวงดาวหมุนวนแสงดาววูบวาบท้องฟ้ายามค่ำคืนบนดาวทะเลทราย ในดินแดนไกลโพ้นระหว่างอวกาศอันไร้ขอบเขต มีนักรบผู้เดินทางโดดเดี่ยวชายผู้สวมเกราะเหล็ก และเด็กน้อยผู้มีพลังอันลี้ลับ เขาทั้งสองผูกพันกันด้วยชะตา เรื่องราวของพวกเขากำลังถูกจารึกไว้ในตำนานดาว กล้องแพนผ่านยานอวกาศเล็กๆลอยเคว้งเหนือภูมิประเทศรกร้าง แมนดาลอาเรียน ผู้สวมชุดเกราะมิดดัสกำลังยืนมองออกไปข้างนอกบนแขนของเขาโกรกูหลับตาพริ้มหัวใจทั้งสองจับจ้องอนาคตที่ไม่แน่นอน ฉากที่หนึ่ง การมาถึงดาวร้าง ยานของแมนดานอีรีแลนด์ดิ่งลงบนดาวเคราะห์รกรัง มีลมพิษพัดฝุ่นบินฟุ้ง แมนดาลอรีมาดูแต่ใจลึกๆห่วงใย ตรวจสอบสภาพรอบๆ เขาสงสัยว่าที่นี่อาจมีเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวกับแหล่งที่มาของโกรกู ขณะที่เขาค้นหาโกรกูเริ่มลืมตาจ้องมองไปรอบๆ ด้วยความอยากรู้ อยู่ดีๆเสียงแปลกปลอมคล้ายสิ่งมีชีวิตใต้น้ำทะเลทราย เงารูปร่าง แมนดานอีรี่ถือปืนพร้อมจะรับมือ ฉากที่สอง การเผชิญหน้า สิ่งมีชีวิตทะเลทรายปรากฏ ตัวสูงมีพลังจิตจู่โจม ฝุ่นและทรายพุ่ง แมนดาลอรี่ยิงปืนลดการจู่โจมแต่ไม่ถูกตัวเดียว มันหลบหลีกได้ ขณะที่เขาต่อสู้โกรกูยกมือ คลื่นจิตบางอย่างแผ่กว้าง ฝุ่นลอยกระสุนบางอันเบี่ยงเบน สิ่งมีชีวิตหยุดชะงัก แมนดาลอรี่รีบเข้าช่วยโกรกูล้มตัวแต่ปลอดภัย สิ่งมีชีวิตถอนตัวหายไปในพายุทราย แม้เพียงชั่วครู่หนึ่งพลังของโกรกูก็เพียงพอที่จะพลิกเกม แต่โลกใบนี้ยังใหญ่เกินไปสำหรับเด็กน้อยเพียงลำพัง ฉากที่ สาม กลางคืนบนดาวทะเลทราย แมนดาลอรี่จุดกองไฟเล็กๆ ยามค่ำคืน เขานั่งมองโกรกูที่นอนหลับ พลางย้อนคิดอดีต เขาเคยมีภารกิจมากมายเคยสูญเสียและเริ่มต้นใหม่อีกหลายครั้ง โกรกูเบิกตาขึ้น มองหน้าแมนดาลอรี่เงียบๆ ไม่มีคำพูด แมนดาลอรี่เอ่ยกับโกรกูเบาๆ ข้าจะปกป้องเจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เงาเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้า มีผู้ลอบตาม ฉากที่ สี่ การลอบโจมตีและการหลบหนี กลุ่มมือสังหารชุดดำโผล่มา ใช้อาวุธลอบยิง แมนดานอีรี่ตั้งกรอบป้องกัน โกรกูจับพลัง คลื่นจิตสะท้อน มือสังหารล้ม แต่เหลือหลายคน แมนดานอารีล่าโกรกูขึ้นยาน ยานทะยานขึ้นทันที ขณะที่ยานหลบหนี ฉากแอคชั่น ยิงไล่ตาม หลบหลีกอุปสรรคอวกาศ เกราะเรือถูกยิงแตกบางส่วน ฉากที่ ห้า จุดพักปลอดภัย ยานมาหยุดที่ฐานลับ ห้องใต้ดินเล็กๆ แมนดานอีรี่ตรวจซ่อมเกราะ เครื่องยนต์ โกรกูนั่งบนพื้น มองกราฟแผนที่ดาวต่างๆ แมนดาลอรีเปิดแผนที่ ชี้ไปยังตำแหน่งที่อาจเป็นถิ่นกำเนิดของ Grogu Grogu เข้าใกล้เขา เงยหน้ามอง สายตาสื่อสารว่าพร้อม การเดินทางของเขาทั้งสองเพิ่งเริ่มต้น โลกอันกว้างใหญ่เต็มไปด้วยศัตรูและพันธมิตร แต่ด้วยกันพวกเขาอาจค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจกลางกาแล็กซี สรุปเรื่องการเดินทางของแมนดาลอเรียน และโกรกูถ้าอิงจากโทนตัวอย่างหนังที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบหก จุดเด่นคือ แอคชั่น ดราม่าสลับกันตลอดมีทั้งฉากต่อสู้ลอบโจมตี และช่วงเงียบๆที่สะท้อนความสัมพันธ์ พ่อลูกระหว่างแมนดาลอเรียนกับ Grogu ความลับของ Grogu ยังไม่ได้เฉลยทั้งหมดทำให้ผู้ชมอยากติดตามว่าแท้จริงแล้วเขามาจากไหน และพลังของเขาจะพาเรื่องไปทางใด บรรยากาศอวกาศ และดวงดาวให้ความรู้สึกผจญภัยไม่รู้ว่าจะเจอพันธมิตร หรือศัตรูในดาวดวงใหม่ สายสัมพันธ์อบอุ่นของสองตัวละครตรงข้ามกัน นักรบเย็นชาและเด็กน้อยผู้ใสซื่อ สร้างอารมณ์ร่วมให้ผู้ชม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนังใหม่เรื่องการเดินทางของแมนดาลอเรียน และโกรกูถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่มากกว่าความสนุก ที่นี่อาจเป็นเรื่องราวที่คุณตามหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากเราที่ YouTube A Story for You.